อ้าว พ้อกันอีกแล้วนะจ้า พ่อแม่พี่น้อง FC มื้อนี้เจอกันกับยายแสงอีกแล้วจ้า มื้อใดก็เจอหน้าเก่าๆ เนาะ โอ้ย ก็ยิ้มใส่กันไปเถาะเนาะจ้า เพราะว่ายายแสงก็อยากเจอพ่อแม่พี่น้อง FC มีเรื่องมีราวมาอยากมาเว้าสู่ฟังเนาะ มื้อนี้ก็บ่ทันได้ออกไปสวนนะเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิออกไปสวน ก็สิบ่มีค่อยมีเวลาได้เว้าประมาณนี้นะ ฟ้าวเว้าสู่พี่น้อง FC ฟัง ฟ้าวเว้าบ่ได้จั่งใดดอก ถ้าไปสวนแล้วก็งานหลายหลาย มีเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ นี่นั่น โอ้ย สารพัดงานเด้อพี่น้องเด้อ บ่อยากสิเว้า สวนแก้วมังกรก็ พอสวนแก้วมังกรฮกพี่น้อง โอ้ย อยากให้พ่อแม่พี่น้อง FC มาซอยแท้ๆ ยังวะเนาะ มื้อนี้ก็สิมาส่องโมเมนต์เบิ่งน้องแอน อรดีกับน้องบอย ศิริชัย ว่าเป็นจั่งใดซั่นเถาะพี่น้อง ส่องเบิ่ง เฮาไปส่องเบิ่งนำ ตามเบิ่งว่ามื้อนี้เฮ็ดไปทางใดน้อ หยังจั่งใดน้อ จั่งซี้นะ อยากมาเว้าให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังซั่นเถาะ มื้อนี้เด้อพี่น้อง มื้อแลงนี่ประมาณ มาให้น้องบอย น้องแอนเพิ่นว่ามาให้กำลังใจเราเยอะๆ นะคะ ร่วมขบวนแห่คาร์นิวัล ว่าซั่นว่า เทศกาลงานไหม บริเวณหน้าโรงเรียนขอนแก่นวิทยาชน ว่าซั่น คอนเสิร์ตปิดวิก ว่าซั่น สี่แยกไฟแดง อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู โอ้ พี่น้องเอ้ย อย่าลืมอย่าพลาดเด้อ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆ อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภูกันแล้วฟ้าวๆ เด้อจ้า ฟ้าวๆ รีบๆ โอ้ พี่น้อง แล้วก็ไปส่องเบิ่งพิธีรำบวงสรวงรำถวายเด้อพี่น้อง โอ้ย เมื่อวานนี่เนาะพี่น้องเนาะ เสร็จพิธีรำถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองขอนแก่น เปิดเทศกาลงานไหมต่ออีก เอาอย่างที่บอกไปละพี่น้อง ประจำปี พ.ศ. 2566 ว่าซั่น โอ้ พี่น้องเอ้ย สุดยอดอีหลีพี่น้อง งานเมื่อวานนี่ เชื่อว่าทุกคน หลายๆ คนได้เบิ่ง ได้ไป ได้เห็นกันทั่วหน้าแน่นอน ข้อยว่าบ่มีไผพลาดโอกาสดอก เห็นคู่รักที่หล่อที่สวยที่สุดของเฮาแน่ แน่นอนกันทุกคู่ทุกคนแท้ ข้อยว่าจั่งซี้ เมื่อวานนี้บ่มีไผพลาดโอกาสเนาะพี่น้อง แล้วมื้อนี้แฮ่งสิมาแห่ช่วงแห่อันนี้เนาะ เทศกาลไหมอีกบัดทีนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ย สุดอลังการ บัดนี้เนาะ น้องแอนอรดีเพิ่นก็ได้ออกมากล่าวคำขอบคุณเด้อพี่น้อง ส่งงานกล่าวคำขอบคุณอีก กราบขอบพระคุณท่านคุณพ่อไกรสรว่าซั่น กองฉลาด ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นว่าซั่นเพิ่นว่า ท่านธีรศักดิ์ ทีฆายุพันธ์ นายกเทศมนตรี นครขอนแก่น ท่านกมลรัตน์ สิมมาคำ วัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่น ที่ให้โอกาสอันสำคัญ ในครั้งนี้ ท่านต้อนรับเราอย่างอบอุ่น แอนและพี่บอยรู้สึกเป็นเกียรติมากๆ ค่ะ ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องชาวขอนแก่นทุกท่านด้วยนะคะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย น้องแอนอรดีแบบเพิ่นก็ซาบซึ้งเนาะ ในชาวขอนแก่นทุกคู่ทุกคนเนาะ เพิ่นบ่คิดบ่คาดบ่ฝันว่าสิมาต้อนรับ แล้วก็ให้เกียรติเป็นอย่างยิ่งขนาดนี้เนาะ น้องแอนเพิ่นก็ได้มากล่าวคำขอบคุณ <coughs> มันเป็นภาพที่ประทับใจมากๆ เนาะ แบบมันงาม มันอลังการสุดๆ เนาะพี่น้อง เป็นอลังการแบบสุดยอดมากๆ เลยเนาะ เฮาเห็น เฮาได้เบิ่ง เฮาก็ยังดีใจ เฮาก็ยังภูมิใจในการที่คู่รักปีแห่ง คู่รักคู่แท้ของคู่ปีทองเนี่ย ก็คือสุดยอดอะ คู่เนี่ย พ่อพี่น้อง ได้ทำการแสดง ได้ฟ้อน ได้รำ ได้เฮ็ดให้เฮาได้เห็น ได้เบิ่ง ได้ชม มันก็เป็นตาที่แบบชื่นชมยินดีนะเนาะ ซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ทุกส่วน ทุกหน่วยงาน ทุกของรัฐก็ให้แบบ ให้เกียรติน้องแอนอรดีกับน้องบอยศิริชัย ซึ่งมันเป็นภาพที่ประทับใจเนาะ แล้วพ่อแม่พี่น้อง FC ทั้งหลายก็ไปให้ความชื่นชม ไปให้ความดีใจนำนะเนาะ ภาพชุดแอนอรดี บอยศิริชัย คู่สามีภรรยาหมอลำชื่อดัง ร่วมโชว์ความอ่อนช้อยพร้อมนางรำกว่า 45,000 ชีวิต ป๊าด พี่น้อง 45,000 ชีวิตนี่ เยอะสุดเท่าที่เคยมี มารำบวงสรวง 10 สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวาระครบรอบ 226 ปีเมืองขอนแก่น ณ บริเวณศาลหลักเมืองขอนแก่น โนนเอนเตอร์เทน ในอินเตอร์เทน โอ้ พี่น้องเอ้ย ใส่คนแบบมหาอลังการงานสร้างขนาดนี้ มันบ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้อง เอ้า พี่น้องเบิ่งดู งามบ่ เห็นบ่ เห็นคู่ สุดฮอตของเฮาบ่พี่น้อง เห็นบ่จ้ะ งามขนาดใดพุ้นพี่น้อง โอ้ย นี่ละ ขออยากให้พี่น้องเห็นน้องบอย ศิริชัย น้องแอน อรดีเฮาทั้งคู่ นี่ โอ้ย อลังการงานสร้างอีหลีพี่น้อง พุ้น อลังการงานสร้าง บ่มีอันใดเทียบเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย แบบ เบิ่งพี่น้องในงาน ผู้มาร่วมงานการแสดงพุ้น พี่น้องว่า โอ้ 45,000 คนนี่ พี่น้องเอ้ย บ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง บ่ธรรมดา นี่เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากๆ มหัศจรรย์อีหลี มหัศจรรย์สุดยอดเนาะ นี่แหละเมืองขอนแก่น นี่แหละประเทศไทยเฮาก็มีสิ่งดีๆ ให้ต่างชาติได้ชื่นชม มีสิ่งดีๆ ให้ต่างประเทศเพิ่นได้มาชมนี่ มาเบิ่งนี่ล่ะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่สวยงามมาก เป็นประเทศที่น้อยๆ ได้ แต่ว่ามีแต่สิ่งสวยงาม แม้แต่วัฒนธรรมของเฮาก็สวยงามอยู่แล้ว นี่ล่ะ ยิ่งมีน้องบอย ศิริชัย น้องแอน อรดีไปโชว์อีก นี่ล่ะ มันถ่ายทอดทั่วโลกเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย คนงามของเฮาพุ้น คู่รักคู่สวยของเฮา นี่ล่ะ โอ้ย สะออนคักพี่น้อง สะออนแฮง ข่อยสะออน พี่น้อง FC ก็อีสะออนคือข่อยนี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะ มันหาที่สุด มันหาที่สุดที่เปรียบบ่ได้แล้วพี่น้อง นี่ล่ะ สุดยอดอีหลีพี่น้อง เฮ็ดให้ประเทศชาติ นี่ล่ะ คู่รักคู่นี้สร้างตำนานให้ประเทศชาติของเฮา ให้แบบเฮงๆ ปังๆ คือกัน ประเทศชาติก็สิมีแบบต่างชาติเพิ่นก็อีได้เข้ามาเที่ยว มาเห็นวัฒนธรรมที่แบบสวยงาม คือมันบ่มีหม่องสิติเนาะ นี่ล่ะ นี่ล่ะ น้องบอย ศิริชัย น้องแอน อรดี เฮาก็เป็นคู่รักแห่งโลกที่ให้ชาวต่างชาติได้มาชม ได้มาเบิ่งวัฒนธรรมของเฮาที่ยอดเยี่ยมเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มีเรื่องเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังส่ำนี้ล่ะ ยายแสงก็ขออนุญาตลาไปก่อนเด้อจ้ะ สวัสดีจ้า